แค่ปล่อยบัมว่ามีพิธีกรชื่อดังโทรหามดดำก็ร้อนตัวแล้วนะมดดำก็ออกมายอมรับว่าเอ้ย ตัวตัวกูก็โทรไปหาแตงโมนะเพราะได้ข่าวว่าแตงโมตกน้ำตกน้ำตกเรือ
อืมอ่า
แต่มดดำไม่ได้ระบุเวลาและเวลากี่โมงมัน มันแบบพูดวกไปวกมาว่าแอนนาโทรมาแอนนารู้ข่าวว่าแตงโมตกน้ำแต่น่าจะประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งหรือประมาณนั้นหรือห้าทุ่มเพราะว่าตอนนั้นยังถ่ายรายการอยู่แต่เบรกรายการออกมา มันพูดประมาณนี้นะ
นะครับ
แต่เวลาที่มดดำโทรไปอ่ะสี่ทุ่มนิดๆโทรไปหาแตงโมแต่ไม่ได้ติด
ติดหรือว่าไม่รับ
ไม่ติดเลย
ติดหรือไม่รับไม่ติดเลย
ไม่ติด ปิดเครื่องอยู่
โทรเบอร์หรือโทรไลน์หรือโทรอะไร
โทรเบอร์
อืม
โทรเบอร์ไม่ติด แล้วมดดำ เอา แซนกับทนายตุ๋ยมานั่งในรายการให้ชี้แจงแต่พี่มดดำอ่ะ ทำไมไม่แย้งตอนนั้นว่าเฮ้ยแซน พี่ตุ๋ย แต่มดดำก็โทรหาแตงโมเพราะมดดำรู้ข่าวแตงโมตกน้ำตั้งสี่ทุ่มกว่าๆแล้วนะสี่ทุ่มนิดๆอ่ะไม่ใช่สี่ทุ่มสามสิบสี่ทำไมมดดำไม่แย้งอ่ะทำไมมดดำอ่ะ ปลดปิดทำไมมดดำต้องเข้าข้างไอ้พวกนี้ แล้วเมื่อวานอ่ะ คือแจ็คอ่ะ กู้ภาพแต่ละภาพออกมาเมื่อสามปีที่แล้ว เมื่อสามปีที่แล้ว ไอ้กูจะพิมพ์ว่ายังไงอ่ะให้เขาเข้าไปดูรูปนั้นอ่ะรูปสุดท้ายอ่ะกูจะ
ใครใครใครมีใครมีบ้านฟ้าบางแจ็คพิมพ์พิมพ์พิมพ์บ้านฟ้าบางแจ็คให้หน่อยนะครับ
พิมพ์ อ่ะพิมพ์ให้หน่อยเดี๋ยวแจ็คจะไปปักหมุดให้
โอเคอ่ะต่อ
คือกูไปลงรูปรูปหนึ่ง แล้วกูจะตั้งคำถาม ว่าทำไม มดดำกับพี่หนุ่มกรรชัยรู้เวลาแตงโมตกน้ำกี่โมงและทำไมไม่แย้งทำไมไม่ออกมาพูด ว่าเวลากี่โมง ใครใครรู้จักเฟซแจ็คอะพิมพ์ชื่อให้หน่อยครับ จะได้ปักหมุดไว้ให้ แล้วทำไม ไม่แย้งทำไมไม่พูด ว่าเวลาประมาณนี้เวลาประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวพิมพ์พิมพ์พิมพ์ยังไงอะเมนเนี้ย อ่าโอเคมีคนพิมพ์ให้แล้วนะ
อ่ะมีเขาแล้วมีคนพิมพ์ไม่รับปักให้เลย
อ่าโอเคเฟซตามนี้เลยครับมันจะเป็นมีสัญลักษณ์สีน้ำเงิน verify อย่าเข้าไปผิดเฟซนะ คือกูลงรูปไป
อืม
แล้วกู้กู้ข้อมูลที่กูกู้มาเนี่ยในเครื่องแตงโมเนี่ยมันมี ดารามีพิธีกรมีนักการเมืองดังๆคนที่ดูข้อมูลทั้งหมด
อืม อืม
มีหลายคน
อืม
อาจารย์ปานเทพก็รู้พี่หมอก็รู้ พี่อัดก็รู้บางส่วน
ครับ
แล้วตัว แปะก็รู้
อ่าครับ
แล้วน้องเขาอะ พิมพ์มา ใต้เม้นในรูปสุดท้ายของแจ็ค ว่า เขาจำได้ว่าเขาเคยดูรายการโหนกระแสอยู่แล้วมี หนึ่งในห้าคนบนเรือ พูดขึ้นมาว่าอ๋อในเครื่องแตงโมมีคลิปพี่หนุ่มก็มี และพี่หนุ่มก็เริ่มไม่พูดแล้วเริ่มเข้าข้างห้าคนบนเรือแล้วพี่หนุ่มก็เริ่มแบบไม่ขยี้แล้วอ่ะ
อ๋อ
แบบเริ่มไม่ขยี้แล้ว แต่ ตัวละครสำคัญอ่ะ ไอไอดาว ไอไอมดดำอ่ะ อ่ะตัวละครสำคัญนะไอมดดำ
อืม
ให้มาออกรายการ รายการแฉหรืออะไรล่ะอะไรต่างๆนานาให้ทนายตุ๋ยมาออก ไทยรัฐก็ให้มาออก ไทยรัฐโหนกระแสหรือรายการของมดดำ
แหอืม
ให้ไอ้พวกนี้มาออกรายการและไม่เคยมีที่เขาแย้งอะไรมาเลยไม่เคยมีอะไรที่เขาแบบซัดกลับเลยว่าไอ้ข้อมูลเนี้ยไม่ใช่แบบนี้มันแบบนี้ รายการพี่หนุ่มกรรชัยอ่ะคิดจะไม่เล่นเลย ไม่ยุ่งเลย
ช่องสามอืม
ช่องสาม เอาแค่ออกอากาศในวันที่แตงทนายตั้มถูกจับ แล้ว
อ่าครับ
ให้มาออกอากาศ พอให้มาออกอากาศ ฟอกข่าวให้เขา แล้วอยากจะให้คุณสังคมอ่ะต้องกลับมามองต้องกลับมาสงสารในพวกนี้ผมไม่อยากจะรู้ว่าพี่หนุ่มกรรชัยเอาเขามาออกแล้วฟอกข่าวเพื่ออะไร
อ๋อ
ทำเพื่ออะไรอ่ะ ให้ไอ้พวกคุณเร็วๆมาออกโหนกระแสมาฟอกข่าวเนี่ยทำเพื่ออะไรอ่ะ
อืม
อันนี้หนึ่งนะไอ้ที่พี่หนุ่มบอกว่าบังขู่พี่หนุ่ม ในเวลาในเดือนนี้พี่หนุ่มไม่รู้เลย
อืม
พี่หนุ่มโกหกครับ พี่หนุ่มโกหกโทรมาหาแจ็คได้เลยพี่หนุ่มอ่ะมีเบอร์แจ็คมีไลน์แจ็คอยู่ เราเคยคุยกัน
อ่า
ผมอ่ะ จะไม่ไว้หน้าผมจะพูดตรงไปตรงมาและข้อมูลแจ็คอ่ะเป็นผิดหรือไม่ตรงไปตรงมาพี่หนุ่มก็ แย้งมาได้เลยพี่หนุ่มก็ชี้แจงมาได้เลยแจ็คอะน้อมรับน้อมขอโทษ
อืม
แต่ เท่าที่แจ็คมีข้อมูลของแจ็ค พี่หนุ่ม
เอ่อไอ้บางแจ็คเนี่ยนะก็ได้มีการนำเอาเพจเพจหนึ่งเนี่ย
มาพูดนะหนึ่งนะอ่าอันนี้ก่อน อันนี้จากไลน์นะ อ่าทีนี้แจ็คจะเปิดให้ดูว่าที่วันที่แจ็คคุยกับพี่หนุ่มเนี่ยใน Clubhouse มันเป็นยังไง
ผมถามพี่หนุ่ม
คือพี่หนุ่มเป็นคนที่อัดรายการโหนกระแสเกี่ยวกับแจ็คสี่รอบ ไม่ใช่แค่รอบเดียวนะสี่รอบแล้วลบทิ้งอ่ะฟังก่อนนะ
อ่าสมมติพี่หนุ่มเอาเอาผู้เสียหายมาออกรายการและอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย จะอยู่ดีๆพี่หนุ่มไม่อนุญาตให้เข้ามาแต่เขาอยู่ดีๆเดินเข้ามาในรายการได้เลยเหรอเขาต้องผ่านยามผ่านโปรดิวเซอร์ผ่านทุกคนเข้ามาถูกไหมพี่
ไม่มีคือต้องคือต้องคือคือที่บอกเลยนะว่าสมมุติว่าเอ่อณวันนี้สมมติว่าคนนอกเข้าไปอ่ะแล้วจะขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยอาจจะไม่ได้ขึ้นแต่ถ้าเกิดคนที่เคยไปแล้วเขาเห็นหน้าค่าตาอย่างเงี้ยเขาเดินขึ้นมาได้เลยซึ่งวันนั้นน่ะนะที่บอกให้ถ้าเกิดว่าพี่หรือทีมงานในคนรู้ทนายตั้มจะมายังไงทนายตั้มต้องจุด เอ ที เค
อ่า
ไม่ไม่มีทางที่มาโดยที่ไม่ได้จุด เอ ที เค
อ่าสรุปเอ่อทีนี้ผมอ่ะเคลียร์กับพี่หนุ่มนะพี่หนุ่ม
อ่ะโอเคแจ็ค
วันที่วันที่แจ็คขู่ขู่พี่หนุ่มขู่ฆ่าพี่หนุ่มเนี่ยเอาปืนเนี่ยอะไรเนี่ยลงในเพจ หลังจากหลังจากวันนั้นอ่ะ
พี่แจ็คทำไหมอ่ะพี่แจ็คทำไหม
ลูกน้องลูกน้องพี่หนุ่มเนี่ยเขาทักมาคุยกับแจ็คและแจ็คได้ได้คุยกับพี่หนุ่มแล้วพี่หนุ่มก็ส่งไลโอมาให้แจ็คแล้วหมกเอ่อผลกระแสมาให้แจ็คเราก็
อันนั้นคือที่พี่คน
ความเข้าใจกันเรียบร้อย
ไหม
อ่าความเข้าใจกันเรียบร้อยอ่ะพี่หนุ่มก็รับรู้ไอ้แชทต่างๆนานาที่แจ็คเคยลงในเพจแล้วหลังจากนั้นอ่ะอยู่ดีๆตอนเวลาเรื่องผ้าเกิดขึ้นมาแล้วพี่หนุ่มก็ไปแจ้งความแล้วบอกว่าพี่หนุ่มไม่ทราบว่าแจ็คมาขู่ฆ่าเนี่ย
แจ็ค
อันนี้คือ
ยังยังไงนะพี่ไม่เข้าใจ
คือวันที่แจ็คเนี่ยวันที่เมื่อปีที่แล้วที่แจ็คอะขู่ฆ่าพี่หนุ่ม ถูกไหมพี่
อืม
แล้ว
อืม
หลังจากนั้นอ่ะลูกน้องพี่หนุ่มเนี่ยได้คุยกับแจ็คเรื่องนายดาว
เอางี้ดีกว่าพี่ พี่ถามมันนิดก่อนเดี๋ยวพี่ถามพี่ถามนิดนึงก่อนดีกว่าที่แจ็คก็ขู่ฆ่าที่แจ็คขู่ฆ่าที่ทำไมวะพี่ถามนิด
อ่าเดี๋ยวอธิบายให้นะเรื่องนายดาวเนี่ย
มันเริ่มจะเปลี่ยนประเด็นอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นอ่ะพี่หนุ่มได้คุยกับแจ็คแล้วพี่หนุ่มบอกว่าอ่าเดี๋ยวส่งไลโอก็หมกให้แล้วเสื้อของ
ใช่
ของรายการให้
ใช่
ถูกไหมพี่หนุ่มแล้วพี่หนุ่มก็ส่งมา
ใช่
อ่าเราก็
หลังจากนั้นแจ็คไม่ได้
เราก็ทำความเข้าใจเรื่องการขู่ฆ่า
แจ็ค
เรายอมกันแล้วพี่หนุ่มก็เอาเรื่องอันเก่าเนี่ยมาใส่มาใส่เรื่องอันใหม่เลย พี่ทำตัวว่าพี่ไม่รู้เลยว่าแจ็คจะขู่ขู่ฆ่าพี่เนี่ย มันก็แบบ
อืม
การสร้างขึ้นมาถูกไหมพี่
ตั้งว่าแจ็คขู่ฆ่าพี่เนี่ยเหรอ
อ่าถูกต้อง
พี่ไม่ได้ตั้งว่าแจ็คขู่ฆ่าแจ็คขู่ฆ่าพี่จริงๆแล้วแล้วมันจริงๆแจ็คแจ็ค
คือคือมันผ่านมาแล้วไงพี่เราทำความเข้าใจกันแล้วไง
แจ็คฟังนะ แจ็คขู่พี่เนี่ยตั้งแต่เดือนธันวาถูกป่ะแต่ตอนนั้นพี่ไม่รู้เรื่องว่าแจ็คขู่พี่พี่มารู้เรื่องหลังจากนั้นหลายเดือนผ่านมาแล้ว
พี่
จำไว้นะแจ็คอะ เขาบอกว่าพี่ไม่รู้เรื่องว่าแจ็คอะขู่ฆ่าพี่นะจำคำนี้ไว้นะ อ่าฟังต่อ
พี่รู้ตั้งแต่นานแล้วที่พี่มาคุยกับแจ๊ค ที่พี่ขอให้
ไม่ใช่แจ็คแจ็ค
แจ็คไปคุยกับนายดาวว่าให้มาออกรายการอีกทีนึงตอนเวลาเอาหมาย วีไอ
ไม่ใช่แจ็ค
พี มาโชว์กลางรายการนะพี่
แจ็คฟังนะ ครั้งนั้นเนี่ยแจ็คอะเอาพี่เนี่ยไปถ่ายคุณนายดาวฟังพี่มีคลิปทั้งหมดที่คุณนายดาวเขาส่งมาให้พี่ว่าแจ็คถ่ายยังไงที่บ้าง
อ่า
แจ็คไปโกหกคุณนายดาวว่าพี่เนี่ยไปออกหมายจับ วี ไอ พี เพื่อไปจับคุณนายดาวแจ็คด่าพี่ซะยับเลยนะแล้วแจ็คเองเนี่ยตอนแรกแจ็คก็บอกพี่ว่าคุณนายดาวเหมือนแบบไปด่าพี่แต่ที่มันกลับกันอ่ะมันกลายเป็นคนละเรื่องไปหมดเลยแจ็ค
ไม่คือตอนที่แจ็คคุยเนี่ย อ้าวไปแล้ว คือวันที่แจ็คคุยก็แจ็คก็ ทำความเข้าใจกันแล้วไง มันก็เอาเรื่องเก่ามา
สงสัยสงสัยแกหลุดสงสัยแกหลุดเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไม่หรอกแจ็คกูถามจริงๆนะเวลาตอนที่แจ็คไปขู่ฆ่าอะไรพี่หนุ่มอ่ะแจ็คได้ขอโทษเขาในที่สาธารณะอะไรหรือเปล่าคือปกติอะไม่รู้ธรรมเนียมประเทศแจ็คเป็นยังไงนะแต่คนไทยอ่ะเราเราทำผิดแค่ไหนเราต้องขอโทษให้ดังนะแจ็คไม่ทำหรือยัง
อ่า อ่า อ่าปุ๊บทีนี้อ่าในสาธารณะอ่าผมก็
จ้ะจ้ะต่อเลยจ้ะ
เคยนะเคยตอนเวลาคุยกับทางพี่หนุ่มเนี่ย ทางไลน์ของหนุ่มดำลูกน้องของพี่หนุ่มเนี่ยเคยคุยแล้วผมก็ขอโทษพี่หนุ่มตอนนั้นแล้วแล้ว ยังไม่ได้สาธารณะอันนี้เป็นขอโทษส่วนตัวพี่หนุ่มตั้งตอนนั้นแล้ว อ่าวันนี้ผมก็ขอโทษอีกรอบหนึ่งที่เข้าใจผิดแล้ว ทำแบบพูดอะไรที่แบบไม่ดีหรือว่าขู่ฆ่าเนี่ยผมก็ขอโทษอีกรอบหนึ่ง
อ่าโอเคงั้นเคลียร์นะแจ็คเรื่องพี่โอเคไหม
อ่า ครับ
อ่าโอเคงั้นพี่เคลียร์นะ
ครับแต่
โอเคครับผม
อ่า เอ่อเรื่อง
โอเค
เรื่องอัจฉริยะเนี่ย
คลิปเนี้ยคลิปเนี้ยมันคลิปยาวประมาณชั่วโมงหนึ่งที่เราคุยกันใน
พี่หนุ่ม
Clubhouse นะ ที่มีผู้หญิงแทรกเข้ามา มีคนบอกว่าเบิร์ดเข้ามาฟังด้วย เบิร์ดอยากจะเข้ามาฟังก็นั่งฟัง แต่ถ้าอยากจะย้อนกลับไปฟังเนี่ย ผมจะไม่เล่าเรื่องอะไรเหมือนเดิมให้เบิร์ดกลับไปฟังใน YouTube แล้วกัน ผมไม่มีเวลาอะไรขนาดนั้นให้เบิร์ดหรอก แต่ว่าแค่อยากให้เบิร์ดจำไว้นะ เบิร์ดคุยกับแจ็คแบบไหน เบิร์ดต้องไปให้การกับ ดี เอส ไอ แบบนั้นตรงไปตรงมา อย่าไปบิดเบือน นะเบิร์ด มึงเป็นขี้ยากูรู้ กูไม่ไว้หน้าใครอ่ะ จำไว้นะ แต่มึงไม่ไปพูดหรือมึงไม่ไปให้การกับ ดี เอส ไอ ตรงไปตรงมาเนี่ย จะเอาหนักกว่านี้บอกไปเลยนะ จะเปิดเปิดเผยให้หนักกว่านี้ แล้วไลฟ์เนี้ยจบแล้วผมก็จะลงคลิปเพื่อนเพื่อนของไอ้เบิร์ดใน TikTok ไว้ให้ทุกคนจะได้ชม อ่าจำจำคำพูดพี่ไว้นะพี่หนุ่มอ่ะ บอกว่าพี่ไม่รู้เลยจำไว้นะ แกบอกว่าแกไม่รู้เลยว่าแจ็คขู่ฆ่าเขา แต่แจ็คส่ง แชทไลน์ไป อ่าเรื่องหมกโหนกระแสนะ แจ็คอะ แปะซักคุยคุยหน่อยแป๊บนึงคุยหน่อยเดี๋ยวกูจะเอาคลิปนี้มาก่อน
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่าคอมเมนต์นะครับ มา เรื่องถึง ดี เอส ไอ แล้วอย่า โอเค โอเคครับผมจะเป็นผมจะเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วนั่งฟังเฉยๆบางแจ๊คเขาเขาไหวเขาพูดไปนะครับผมก็นั่งฟังเพราะว่า ก็นั่งทุกคนก็ฟังบางแจ๊คพูดไปแล้วกันนะครับ
อ่ะ ไม่มีคลิปคลิปอยู่ในมือถือไงก็ต้องเอามา
มา
เอามาในมือถือนี้ โอเค ดูนะคุยแชทเดี๋ยวจะลงวันที่เวลาให้ว่าครูคุยเมื่อไหร่
หนุ่มฝากบอกคุณแจ็คก็ด้วยนะว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะเพราะถ้าที่พี่คุยกับคุณดาวเนี่ยคุณดาวเป็นคนบอกพี่เองว่าแจ็คเองเนี่ยเหมือนแบบเอาพี่ไปด่าบอกว่าพี่ทำแบบนี้หลายครั้งแล้วว่าพี่อ่ะเอาตำรวจไปจับคนหลายครั้งแล้วแล้วพี่เป็นคนไม่ดีพี่เป็นคนเลวพี่เป็นคนแบบเอออาหาเรตติ้งอะไรก็ไม่รู้อ่ะอันนี้คุณดาวมาบอกพี่เองนะ แล้วก็เออบอกว่าพี่อย่างงุ่นอย่างนี้บอกว่าแจ็คกับว่าพี่ พี่ก็บอกว่าไม่น่าจะใช่นะเออเพราะว่าทางฝั่งของของแจ็คเองเขาก็คุยกับพี่ดีพี่ยังบอกแจ็คเลยว่าให้แจ็คอ่ะช่วยไปขอให้คุณดาวเนี่ยออกรายการให้หน่อย เออพี่พูดแบบนี้นะ เออแต่ว่าพี่ก็บอกบอกว่าพี่อ่ะเขาถามพี่รู้จักแจ็คไหมบอกพี่ก็บอกว่าพี่อ่ะเคยรู้จักกับแจ็คแต่ว่าไม่เคยเจอตัวนะแค่เคยคุยกันแบบผิวเผินสมัยก่อนเรื่องของเนยเพราะเคยมีข่าวเรื่องของเนยกับทางเก่งลายพรางบอกตอนนั้นเนี่ยที่มีข่าวว่าทางทางแจ็คเป็นบุคคลอันตรายพี่บอกเขาไปแบบนี้ เขาน่าจะเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า หนุ่ม พี่ว่าเรื่องเนี้ยมันแปลกๆแล้วนะพี่ว่าน่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ปั่นกันไปปั่นกันมาแล้วมันมามามาตกที่เราหรือเปล่าวะ
ดูวันที่ด้วยนะแปะ
ตอนนี้พี่เริ่มงงแล้ว
อ่านหน่อย
เออแต่ก็ช่างมันเถอะหนุ่มคือ
กลับด้าน
เรื่องมันคือเราก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ได้ไปอะไรใครใครอยากจะคิดอะไรใครอยากจะพูดอะไรก็เรื่องของเขาแล้วกันหนุ่มพี่ว่าอย่าไปสนใจเลยอยู่เฉยๆของเราไปดีแล้วเราก็ทำงานทำอะไรของเราไป แล้ว
อ่าดูต่อนะ
อืม
เห็นไหม หนกระแส ไลโอ คุยโทรคุย แล้ว แล้วอันนี้ ใบใบรับรองอ่ะ ใบ ใบรับรองของแกเออเดี๋ยวเปิดให้ ที่แกส่งมาเกี่ยวกับอะไรโอกูอ่านไม่ออก
อืม
คือเราเข้าใจกันตั้งวันนั้นแล้วแต่แกออกมาบอกว่าเรา เพิ่งเข้าใจ เราโอ้ไม่ต้องโชว์โฟนเดี๋ยวลงคลิปให้ครับทุกคนใครที่จะดูไม่ทันหรือฟังไม่ทันเนี่ยผมก็จะทำเป็นคลิปลงให้จะได้ทุกคนฟังไปด้วยดูไปด้วย แล้ววันนั้นที่แกบอกว่าแกไม่รู้เลยแกเพิ่งมารู้จักทนายตั้ม หลายเดือนผ่านมาไม่ใช่เป็นความจริงพี่หนุ่มโกหก แล้วผมขอให้พี่หนุ่มต้องคืนเป็นความธรรมให้กับแจ็คด้วยที่พี่หนุ่มอะ ใส่ความใส่ความร้ายของแจ็คอะไป discredit แจ็คมันหนักอะไรขนาดนั้นนะ เธอพี่หนุ่มต้องลูกผู้ชายพอนะพี่หนุ่มต้องออกมายอมรับตรงไปตรงมานะว่าสิ่งที่พี่หนุ่มทำไม่ถูกต้อง ผมว่าเคารพแล้ว ให้ศรัทธาพี่หนุ่มตลอดแต่เรื่องเนี้ยแจ็คอะขอให้พี่หนุ่มต้องออกมาชี้แจงให้ว่าสิ่งที่พี่หนุ่มทำอะไม่ถูกต้องการสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาพี่หนุ่มใช้ ไอ้ผู้หญิงชื่อแชมพู่รายการของไทยรัฐ มาสัมภาษณ์แจ็คยี่สิบกว่านาทีแปะฟังนะ มาสัมภาษณ์ยี่สิบกว่านาที แล้วแจ็คบอกเขาถามแจ็คอยู่แค่คำเดียวแล้วแจ็คขู่ฆ่าพี่หนุ่มจริงไหมแจ็คอธิบายยาวมากแล้วเขาบอกว่าไม่ไม่เอาไม่เอาเอาสั้นๆขู่ฆ่าไหมแจ็คบอกว่าขู่ฆ่าจริง เขาก็เลยเอาอันเนี้ยตัดแล้วเอาเข้าไปในรายการย้อนกลับไปไล่ดูรายการไทยรัฐได้ เอาคำนี้ออกมาแค่สั้นๆนะ อ๋อ ผมขู่ฆ่าจริงแล้วก็ไอ ปิดปากกับภาคภูมิอ่ะ พูดต่ออ๋อแจ็คบางแจ็คเขาก็ยอมรับตรงๆนะว่าเขาเคยขู่ฆ่าพี่หนุ่มจริง แค่เนี้ยก็เอามาตีประเด็นเลยแล้วเอาคลิปเนี้ย ไปแจ้งความแจ็คว่าแจ็คขู่ฆ่าจริง เรื่องคดีแตงโมแต่แจ็คไม่แค่ขู่ฆ่าเรื่องคดีแตงโมเลย
อืม
เรื่องมันผ่านมาตั้งนานมากแล้วเอาเอาเรื่องเนี้ยไปแจ้งความอันนี้เขาเรียกว่าแจ้งความเท็จใช่ไหม หมวกโหนกระแสทุกวันนี้กูก็เก็บไว้เดี๋ยวกูให้ดู
อืม
แต่ลายโอกูทิ้งไปแล้วเพราะว่าหัวกูล้านกูใช้ไม่ได้ เอาจริง อาอยู่ไหน ดู
อ่า
ทุกวันนี้กูก็มีหมวกโหนกระแสเนี่ย ที่แกส่งมาเนี่ย กูมี
อ่า
แต่ คือกูอยากจะรู้แค่สั้นๆว่าแกทำแบบเนี้ยเพื่อ แกแบบทำแบบเนี้ยเพื่ออะไรอ่ะ จะมา discredit ใครหรือว่าจะมาโจมตีใครเนี่ยจะใช้วิธีแบบเนี้ยมันสกปรกเกินไปเปล่า มันจะสกปรกเกินไปเปล่า อยากจะโจมตีหรืออยากจะ discredit เนี่ยใช้วิธีที่แบบถูกต้องสิ ใช้วิธีอะไรที่แบบโอเคอ่ะฟังแล้วมันฟังขึ้นอ่ะ แล้ว อีกเรื่องหนึ่งนะ อีกเรื่องหนึ่งนะ วันเนี้ย กูคุย กับเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ รู้ใช่ไหม
อ๋อใน Facebook อ่าอ่านึกออกครับ
คุยกับพี่เดวิดวันนี้ ถามเขาตรงๆเลยพี่เดวิด ถูกหลอกใช่ไหม แกก็ถามว่า แล้วแจ็คอะ ไม่โมโหพี่เหรอแจ็คบอกไม่โมโหครับเพราะแจ็ครู้ตั้งแรกแล้วว่าพี่อะถูกหลอกให้ออกรายการแล้วให้พูดประมาณนี้ และแกบอกว่าใช่พี่ถูกหลอก พี่อะไม่รู้จักแจ็คแล้วเขาเอาข้อมูลมาให้พี่พูดและพี่ก็พูดตามนั้น วันนี้เราคุยเกือบสองชั่วโมงนะแปะ
อ่า
คุยกับเพจเพจ ซี เอส อะไรนะเราอะคุยกับพี่เดวิดมาเกือบสองชั่วโมง แจ็คก็บอกไม่เป็นไรแจ็คไม่ติดใจแต่แจ็คอะ ชื่นชมพี่ที่พี่อะ ช่วยคดีแตงโมแจ็คไม่ไม่ติดใจอะไรทั้งนั้น แล้วแจ็คก็เข้าใจพี่ด้วย แล้วแจ็คก็ต้องขอบคุณพี่ที่พี่ช่วยคดีแตงโมแล้วแจ็คก็ ส่งข้อมูล อะไรให้เพิ่มแจ็คก็ยินดีช่วยยินดีส่งข้อมูลมาให้พี่ต้องการ คือ คิดดูสิ ไอ้พวกช่องอะไรแบบนี้ที่ประชาชนไปติดตามเนี่ย สร้างหลักฐานเท็จสร้างพยานเท็จออกรายการมาพูดความเท็จให้กับคุณคุณหนึ่งต้องอยากโจมตีเขา มันถูกเหรอ
อืม
ผมไม่อยากให้ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี เขาหรือว่าเป็นอะไรนะผมไม่สนใจหรอก ผมไม่สนใจหรอกแต่ขอให้คิดให้แบบตรงไปตรงมาขอให้แบบคิดให้ยังชัดเจนนะ คิดให้ยังชัดเจนนะ ว่าเราทุกวันนี้ต้องจำเป็นต้องแบบไปเชื่ออะไรแบบนี้อีกหรือเปล่า อันเนี้ยผมออกมาพูดเนี่ยเพราะผมโดนกับตัว ผมโดนกับตัว